สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะจ๊ะก่อนอื่นต้องขอโทษผู้ฟังนะคะหายไป1สัปดาห์สัปดาห์ที่เราไปบินมานี่เมาซะหน่อยนะคะก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะรายการ The Minimalist's Diary นะคะทุกท่านย่อมจะอาจจะคุ้นนะคะพูดเหมือนมีแฟนคลับเยอะพูดเล่นนะคะคืออาจจะคุ้นว่าส่วนตัวเป็นคนกลัวเครื่องบินทุกท่านนะก็นี่ก็ไม่ได้บินมา1เดือนนะคะคือจริงๆก่อนน่าจะ1เดือนนั้นก็เรียกว่าไม่ได้บินมาสักระยะใหญ่นะคะจริงๆต้องบอกว่า2ปีแล้วเนาะสักประมาณ2ปีไม่ได้ไปต่างประเทศนั่นหมายความว่า ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจะอาการดีขึ้นบอกเมาให้ทุกท่านฟังเพราะว่ามันบินยาวๆอะไรแบบนี้ค่ะก็จะช่วย คือเหมือนกับช่วยฮีลให้เรารู้สึกว่าคุ้นชินกับการบินแต่เผอิญพอไม่ได้บินไปต่างประเทศแล้วก็อยู่ไฟในประเทศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นแล้วประสบการณ์เรียกว่าประสบการณ์น้อยนะคะโอ้รอบล่าสุดนี้แบบพอเครื่อง turbulence ก็แบบมีอาการเกร็งแล้วก็กลัวนะใช้คำว่าหวาดระแวง ก็เลยจะพูดกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านว่าใครที่เป็นโรคกลัวเครื่องบินนะคะถ้าทุกท่านเหงาเราคือเพื่อนกันนะคะเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็จริงๆไปได้ไอเดียจากท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังน่ารักมากเลยน้ำตาจีไหลนะท่านบอกว่าอยากฟังเรื่องของการศึกษานะคะคิดว่าเราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องนี้กันมานานสักพักแล้วเนาะเรื่องการศึกษาแล้วท่านก็ถามว่าจริงๆการศึกษาเนี่ยมันต่อไปมันจะมีเทรนด์แห่งความเป็น Minimal ไหมนะคะความหมาย Minimal นั่นก็คือว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดต่อไปในอนาคตหรือจริงๆตอนนี้คนอาจจะไม่ได้ต้องการใบปริญญาหรือเปล่านะแล้วก็เรียนเป็น short course นะเรียนเป็น แบบการเรียนสั้นๆอะไรเงี้ยเรียนในสิ่งที่เขาต้องการรู้แล้วก็พอแล้วนะแล้วก็ไปแบบทำมาหาเลี้ยงชีพอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ส่วนตัวถามว่าเอ๊ะมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ ประการที่น่าสนใจก็คือว่าแน่นอนค่ะคือทุกที่ในโลกใบนี้ก็ถูก disrupt หมดแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยเอง เอาระบบการศึกษาทั้งหมดเลยนะคะก็ถูก disrupt ไม่ต่างกับทุกท่านนะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าในบรรดาองค์กรทั้งหลายเนี่ยนะส่วนตัวแล้วกันคือเราอาจจะแบบส่วนตัวนะพอเป็นคนในวงการอะไรประมาณเนี้ยนะคะแหมไม่อยากจะยอมรับเลยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เราน่าจะ move ช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องไปพอสมควรนะคะถึงแม้จะแอบรู้สึกนะถ้าเกิดไปถามคนอาจารย์ที่เขาอยู่มานานๆเขาบอกโหเฮ้ยมันเปลี่ยนไปเร็วมากมันเปลี่ยนไปจนไม่เหลือเขาเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะแต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่า สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนไปหลายอย่างก็คือการศึกษามันจะทำยังไงเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนการศึกษาสำหรับคนที่เป็น extrovert นะคะเวลาไปให้ present หน้าห้องหรือแม้กระทั่งอยู่ในซูมแบบเปิดตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันอาจจะไม่มีการศึกษาที่แบบ personalize ที่เหมาะสำหรับ introvert อะไรเงี้ย คือแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นการศึกษาที่ คือพูดไปเถอะเราอาจจะมี tools ใหม่ๆเยอะเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมีการศึกษาแบบว่าสองทางค่อนข้างน้อยคือส่วนใหญ่เราเองอะไม่ต้องโทษใครเราเองอะก็คือชินกับการบรรยายทุกท่าน ก็เลยแอบรู้สึกว่า คิดจินตนาการเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงหน้าถ้าวันหนึ่งไม่มีใครอยากที่จะมาเรียนกับเราแล้วหรือจะเป็นยังไงหน้าถ้าวันหนึ่งมหาวิทยาลัยปรับว่าโอเค เข้ามาปุ๊บนะคะอ่ะ130หน่วยกิตสมมติอ่ะ150หน่วยกิตเรียนไปเหอะช็อปไปเหอะอยากเรียนวิชาก็เรียนไปนะคะช้อปปิ้งเสร็จครบปุ๊บ ได้ใบปริญญาอาจจะเป็นปริญญาแบบกลางๆนะเช่นสำหรับเราด้านสังคมก็ สังคมศาสตร์หรือเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตนะหรือว่าใครที่เป็น concentration เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ก็เรียนที่เฉพาะแบบคอร์สที่เขาชอบแล้วก็ตอนจบก็ได้เป็น วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะหรือวิทยาศาสตร์บัณฑิต โทสาขาชีวการแพทย์นะอะไรประมาณนี้เนาะคิดในใจนะแต่ว่า คือเราก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหนจะมีโมเดลนี้ได้แต่เราก็เข้าใจว่าจริงๆมหาวิทยาลัยในต่างประเทศเขาก็อย่างว่าทุกท่านเขาก็หลายที่เนาะคือปี1ปี2เนี่ย เวลาเข้ามาโอเคได้รับการคัดเลือกให้เข้าแต่ยังไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าตัวเองจะเลือกเรียนเหมือนกับแผนไหนเนาะคณะไหน เอาให้แบบไปเรียนช้อปปิ้งวิชาต่างมันก็จะมีวิชาน่าสนใจเต็มเลยนะซึ่งบางทีจบมาณช่วงนั้นนะเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะวิชานี้เอาไปทำอะไรได้นะเช่นแบบการเรียนเรื่องเกี่ยวกับแม่มดในยุคกลางอะไรเงี้ยแต่เราว่ามันสนุกอ่ะและอย่างน้อยสำหรับเรานะต่อให้ทำอะไรไม่ได้เราเอาไว้ไปเมาส์กับเพื่อนอู้ตายแกในสมัยก่อนนะคะก่อนที่จะมีวิงการเดียมเลวิโอซาอะไรเงี้ยมีอะไรบ้าง อย่างไรก็ดีทุกท่านเราก็รออยู่นะว่าแบบโมเดลที่มันจะมา disrupt คณะเราเองนะหรือตัวเราเนี่ยมันมีเมื่อไหร่นะเพียงแต่เราตั้งข้อสังเกตนึงว่าจะ disrupt ยังไงก็ช่างเถอะ ประเด็นปัญหาสำคัญก็คือว่าคนไทยเกิดน้อย นะคะแปลว่ามหาวิทยาลัยกำลังจะเล่นกับพูเดียวกันคือพูของนักเรียนไทยนะขยุ่มนะ หรือแม้กระทั่งจะบอกว่าอ่ะโอเคเราก็เริ่มโฟกัสไปที่นักศึกษาต่างชาติคือตอนแรกไม่กลัวนะเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยของเรานี่เมียนมาก็มีจีนก็มีนะคะ เพียงแต่ว่า วิธีการนี้แบบอารมณ์ AEC หรือ AEC บวก AEC plus เนี่ย จะไปได้นานแค่ไหนนะคือวันหนึ่งก็เขาอาจจะ คืออย่างว่านะพอเป็นการแข่งขันระดับมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็คือเขาก็เลือกไปได้ทั่วโลกคำถามคือว่าหนึ่งทำไมต้องมาเลือกประเทศไทย ถ้านักศึกษาจีนเนี่ยเราตอบได้เพราะเราเมากันมาเยอะนะก็คือพ่อแม่ส่งมาเลย เรียนให้มันจบๆไปนะคะแล้วก็ทำมาค้าขายที่ประเทศไทยเลยเพราะเขาก็เห็นรู้ทางนะว่าสามารถ คือให้ลูกมาเรียนเพื่อที่จะรู้สภาพสังคมนะภาษาอาจจะรู้บ้างหรือไม่รู้ส่วนใหญ่ก็จะเรียนอินเตอร์เท่าที่เห็น แต่ว่าที่แน่คือจะกลายเป็น generation ใหม่นะคะส่วนนักเรียนเมียนมานะคะน่ารักมากนะคะก็น่ารักคนละแบบเดี๋ยวหาว่าจะไม่ชมไม่แฟร์นะน่ารักคนละแบบแต่นักเรียนเมียนมาเนี่ย พอเขามาเนาะเขาก็ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนทุนและจะกลับแผ่นดินนะคะนั่นหมายความว่าโอ้โหคนเก่งๆเยอะนะเราก็ เหมือนกับสุดท้ายก็จะไม่ได้ มาทำงานที่เมืองไทยอ่ะนะคะก็ฝั่งหนึ่งมาเพื่อจะกลับไปพัฒนาบ้านเมืองนี่คือความตั้งใจของเขานะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือมาเพื่อจะโอเคปักหลักอยู่ทำธุรกิจนะแต่ว่าทีนี้ ก็สำหรับใครที่จะคิดแบบลึกลับซับซ้อนก็อาจจะต้องถามว่าธุรกิจที่ว่านี้นะ คนไทยพื้นเมืองเราจะได้ เราจะมีส่วนไปช่วยธุรกิจนี้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วก็จะกลายเป็นธุรกิจกินรวบนะคะคือแบบ สมมติรับคนจีนมาเที่ยวก็มาเที่ยวที่เนี่ยนะแล้วก็แบบเที่ยวร้านที่แบบได้กำหนดไว้แล้วก็ไปนะคะ อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลที่จะพูดคือว่าภูของคนไทยเนี่ยก็เริ่มน้อยลงนะเด็กเกิดน้อยแล้วก็นอกจากเกิดน้อยนะเรารายการเราเมาส์มาหลายทีแล้วว่าหายไปไหนไม่รู้อีกนะหายไปไหนไม่รู้คือแบบร้อยไปตามทางนะคือเป็น จริงๆหายไปเกือบ 50% อันนี้เป็นตัวเลขที่เราเข้าใจเวลาเราฟังมานะคะแต่ว่าเราไม่ได้จดแบบ exactly อะไรเงี้ย แต่มันจะไม่เหมือนกับเกาหลีใต้ที่แบบคนส่วนมากเกิน 90% ก็จะมุ่งไปสู่ปริญญาตรีเนาะของเรานี่ก็หายไปแต่ว่าตัวเลขนี้เราจะไม่ค่อยแปลกใจนะเพราะว่าอย่างอเมริกาอย่างสหราชอาณาจักรเนี่ยตัวเลขเขาก็จะคือเราก็จะเรียกว่าตัวเลขเขาสูงนะคนที่แบบศึกษาต่อปริญญาตรีก็ไม่ได้สูงมากนะคือจริงๆยังจำได้เลยว่าโทนี่แบลร์วางหลักการและเหตุผลว่าอยากให้แบบ คนที่เรียนจบแบบ A level อะไรเงี้ยสักกึ่งหนึ่งเนี่ย จบปริญญาตรีนะแล้วคือเพิ่งจะมาทำสำเร็จได้แบบสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า อย่างอังกฤษอเมริกาเนี่ยเราว่าข้อได้เปรียบของเขาคือเนื่องจากเขาใช้ภาษาอังกฤษเนาะก็ recruit นักศึกษาต่างชาติได้เยอะแต่เราก็จะเห็นว่าพอโควิด -19 ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะหรืออย่างบางมหาวิทยาลัยที่พึ่งรายได้จากนักศึกษาต่างชาติพอโควิด -19 ซึ่งโอเคกินเวลาไม่กี่ปีแต่มันส่งผลกระทบ ให้งอนแง่นเลยมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยค่ะ คือส่วนตัวก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเห็นนะไอ้หลักสูตรระยะสั้นเนี่ยเราสนับสนุนด้วย เพียงแต่ว่า เราว่ามันก็น่าจะสักพักนึงเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะองค์กร การศึกษาถึงแม้จะถูก disrupt นะอย่างเราก็ต้องเปลี่ยนไปสอนซูมอะไรเงี้ย แต่กระบวนการบางอย่างถ้ามันจะช้ามันก็ช้าเลยทุกท่านนะก็อันนี้แบบมาเมาส์แบบกรุบๆนะกรุบๆไม่เยอะมาก แต่ทางที่เราคิดนะ เรารู้สึกว่าเวลาเราอยากจะไปเรียนอะไรตอนเนี้ย เราก็เห็นหลายมหาวิทยาลัยทำโอ้เดี๋ยวนี้แบบคอร์สแข่งกันเยอะมากนะพูดตรงๆธรรมศาสตร์นี่เด่นอย่างของไป co กับ Skill Lane เนาะแล้วก็ทำเป็นคอร์ส ปริญญาออนไลน์ใช่ไหมคะคือเรียนผ่านระบบออนไลน์ก็ได้ปริญญามีเรื่องอะไรนะธุรกิจเกี่ยวกับด้านนะ business นะคะมีด้าน data science ตอนนี้ก็เห็นเขาส่งแบบตัวเลขว่าเฮ้ยคนมาเรียนเยอะมากนะจุฬานี่ที่เด่นเอาที่เรามองที่เด่นแต่ละที่นะก็คือ CU VIP นะคะ CU VIP นี่ดีมากเลยคือเป็นคอร์สเรียนระยะสั้นจริงๆแบบหลักชั่วโมง 2 <laughs> ชั่วโมงจบแล้วนะแล้วก็ใครก็ได้มาสอนคือคุณไม่ต้องเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะ เราเคยไปเรียนด้วยนะแล้วก็เคยถูกโทษแบนนะเพราะว่าลงชื่อเรียนเขาจริงจังมากเขาเช็คชื่ออะไรเงี้ยไม่เช็คชื่อเราไม่เช็คชื่อเราไม่เข้าอะไรเงี้ยโดนแบนไปเป็นเดือนเลยนะอดเข้าไปเรียน มีอันนึงไปเรียนก็คือแบบ how to แบบเหมือนกับการทำร้านหนังสืออิสระ ชิลมากเลยพี่คนมาบรรยายคือเป็นคนทำหนังสือโอ้ชิลแบบไม่รู้ชิลไงนะก็รู้สึกว่านี่เด่นถ้าเป็นของมหิดลเนี่ยเขาจะมีวีมหิดลทำไมแบบนึกในพอนึกในหัวแล้วมันจะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเข้ามา มหิดลนี่ทำคอนเทนต์บน YouTube นี่ปังมากนะ ปังจริงๆแล้วแบบคนดูแบบหลายแสนนะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่ละที่เนี่ยมันจะมีเด่นนะทีนี้เราก็กลับมามองว่าในมหาวิทยาลัยแต่ละที่ก็อาจจะต้องสร้างแบบนั้นแต่ยังย้ำอีกทีว่าสุดท้ายกลับไปพูเดียวกันเนาะ หลายคนก็บอกเฮ้ยถ้างั้นเราขยับไปนี่เลยสังคมผู้สูงอายุนะก็อาจจะใช่ในระดับหนึ่งเพราะว่า เหมือนกับตอนนี้ประเทศไทยนะคะก็ ไม่รู้ข่าวดีข่าวร้าย เรากลายเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่มีปัญหาเดียวกับประเทศโลกที่หนึ่งนะนั่นก็คือการเป็นสังคมผู้สูงอายุนะ คือหลายประโยคที่เราพูดเนี่ยเราจะพูดมาหลายตอนให้ท่านผู้ฟังเนาะดังนั้นเราก็จะเห็นการชิฟนะคะก็คือมีการเรียนร่วมมีอะไรเงี้ยก็เป็นหลักสูตรที่รองรับผู้สูงอายุมากขึ้น แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าอยากให้สร้างคอร์สภาษาอังกฤษแต่แน่นอนค่ะว่าถ้าเราจะเรียนเรื่อง Design Thinking สิ่งแรกที่เราจะนึกเราจะไม่ได้นึกการเรียนในประเทศไทยเราอาจจะนึกถึงแบบ IDEO บริษัทเนาะแล้วเราอาจจะนึกถึงแบบ Stanford ถ้ามันเรียนฟรีหรือราคาถูกเราก็อยากจะไปเรียนนะคะ แต่ว่าจริงๆถ้าเมืองไทยเนี่ยคือเราไปได้ไอเดียว่าเราเคยไปเรียนคอร์สนึงแบบงงๆนะคะของอาจารย์ที่อยู่ในสแกนดิเนเวียสักประเทศหนึ่งอาจจะสวีเดนบ้างจำไม่ได้ คือเขาบรรยายเรื่อง film industry ในสแกนดิเนเวียนะเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ย film industry มันต่างยังไงคือทำไมคือเราไม่มีแบบผลิตแบบบล็อกบัสเตอร์อยู่แล้วแต่เราก็สร้างคนที่แบบเก่งนะเช่นแบบ Lars von Trier อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าทุกท่านรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างไม่เป็นไรเพราะเราก็ยังนึกถึงหนังเราเคยดูสักเรื่องหนึ่งอะนะแต่ว่าจำรายละเอียดได้ไม่ค่อยมาก แต่เขาบอกเขาจะถนัดเลยนะแบบเหมือนรัฐให้สนับสนุน ทำแบบ documentary นะคะทำหนังแบบเชิงหนัง art อะไรเงี้ยดังนั้น หนังที่บอกว่าออกมาจากยุโรปในโซนเนี้ยคือ customer ไม่เยอะหรอกนะคะแล้วก็แบบถ้าพูดถึงบริษัทที่ทำเป็นกิจลักษณะเนี่ยจริงๆบริษัทเนี่ยบางทีมีแค่คนเดียวนะอย่างมากจ้าง1คนถ้าบริษัทขนาดใหญ่ก็จ้างแบบ 4-5 คนนี่ถือว่าสุดๆแล้วนะที่เหลือเนี่ย ในวงการสื่อก็จะเป็นฟรีแลนซ์เราก็แอบรู้สึกนะโหแบบถ้างั้นก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะแต่เราก็ไปเจอนะคนแบบ สเปนไปอะไรเนี่ยเวลาถามส่วนใหญ่เป็นฟรีแลนซ์กันทั้งนั้นเลยนะก็แปลว่าจริงๆงานนี่ <laughs> คือเหนื่อยเหมือนกันนะคะในการที่จะแบบ pitch ตัวเองเนี่ยเนาะในการได้งานอ่ะอย่างไรก็ตามเราก็รู้สึกว่าพอเราเรียนคอร์สนั้นเพราะเราอยากรู้ไงว่ามันแปลกดีอะไรเงี้ยอยากรู้เรื่องแบบฟิล์มของในสแกนดิเนเวียเป็นยังไง เราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเรียนแบบนี้เนาะเหมือนกับ how to ล้านนาอะไรเงี้ยเนาะ how to แบบเฮ้ยตุกตุก <laughs> ที่มาประวัติศาสตร์ตุกตุกเนี่ยเราก็อยากรู้นะคือคนก็สนใจประเทศไทยในฐานะเป็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะปีนึงเราก็มีนักท่องเที่ยวเกินแบบ20ล้านคนมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้อาจจะลดลงเนาะเพราะว่าโควิด -19 แต่เราก็กำลังนึก ไม่ออกท่านคือกำลังนึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้แบบคน ได้มาสนใจในหลักสูตรนะเราก็คิดว่าเอ้ยน่าจะมีหลักสูตรจะเป็นภาษาจีนนะภาษาอังกฤษแต่ว่าคือเปิดเพื่อให้คนหลายๆคนที่อยากจะรู้เรื่องอะไรที่มันต้องเป็นคนไทยมาสอนเนี่ยนะคะแต่เราบรรยายจีนนะเราบรรยายเป็นอังกฤษอะไรเงี้ยได้แบบได้เรียนรู้นะคะซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นเรานึกนะอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือแบบน่าจะมีการเรียนการสอนกับแบบเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกซีรีส์วายทั้งที่ งบประมาณการเงินหรือไปเทียบกับซีรีส์ในจีนเนี่ยอะไรเงี้ยงบเราค่อนข้างน้อยแต่ว่าเราทำ เรื่องพวกนี้มันคือแบบ soft skill มากเนาะ คือเหมือนกับเราไม่ต้องมีเงินเยอะนะคะเราขายคอนเทนต์เอาเนี่ยแล้วมันดีมากเลยมันน่าจะเป็นบทเรียนนึงเหมือนกันที่จะพูดให้กับหลายๆคนฟังอ่ะคือเราเชื่อว่าถ้ามีอาจารย์มาบรรยายเราอยากฟังนะ ยอมเลยแบบว่า ยอมจ่ายเงินอะไรเงี้ยว่าทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจริงๆ GDH เองก็อาจจะมาจัดคอร์สออนไลน์อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นภาพในอนาคตที่เราคิดนะเราคิดว่าสุดท้ายอะไรที่มันไม่ปรับตัวทุกท่านนะคะ ก็จะร่อยไป หมายความว่ามหาลัยเนี่ยเขาก็มีการวัดความเสี่ยง ทุกที่แหละนะแล้วก็ของเราก็วัดเหมือนกันก็ยังโชคดีว่าอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะแต่ว่าพอมาดูคณะตัวเองก็แบบแอบอุ้ยตายละนะคะคือเนื่องจากเขาก็ให้เตรียมตัวแหละเพราะว่ารัฐบาลอาจจะ เอาเงินมาจากส่วนกลางเนี่ยมาให้น้อยลงเรื่อยๆนะแปลว่าคณะก็ต้องพึ่งพิงเงินตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นก็จะไม่แปลกใจทุกท่านพูดจริงอูจะหลังจากนี้จะแบบเคี่ยวมากของการศึกษาคือหมายความว่า คือตอนนี้ส่วนตัวไปสอนเด็กม.ปลายหลายโรงเรียนอะนะเพราะว่าเรื่องนี้แหละมันคือการ marketing การแบบดึงนักเรียนเข้ามาก่อนนะใครเก่งเรา recruit เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะหรือว่าจริงๆก็ เหมือนกับสร้าง ไม่จะเรียกว่าสร้างโอกาสก็มันก็จะแปลกนะเพราะว่าเวลาเราไปสอนอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะเก็บเหมือนกับเราไม่ต่างจากติวเตอร์ในระดับหนึ่งนะแต่เพียงแต่ว่าการที่เราไปสอนเนี่ยน้องๆก็จะได้เครดิตนะคือหมายความว่าเอาตัวเครดิตเราเนี่ยที่ได้มานะคะเกรดเกิดอะไรเงี้ยเอาพอเข้ามหาวิทยาลัยไม่ต้องเรียนแล้วนะคะเอาเกรดเนี้ยมาโอนได้เลยโอนหน่วยกิตได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งต่อไปมันก็จะเป็นการแข่งขันที่สูงขึ้นทุกท่าน เราพุ่งตรงแหมถ้าเรารู้อนาคตเนี่ยเราก็สบายไปแล้วแต่เราไม่รู้หรอกว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นหลักสูตรแบบมินิไหมแต่เราสนับสนุนนะเพราะรู้สึกว่า บางทีแพ็กเกจที่มหาวิทยาลัยหรือที่เราเองเนี่ยเป็นผู้เลือกให้นักศึกษาเนี่ยมันไม่ตรงกับความต้องการเขายกตัวอย่างคณะเนี่ยเราเองเป็นคนเขียนว่าต้องมีการเรียนเรื่องแบบซอฟต์แวร์ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะไม่ต้องการหรือว่าพอไปเรียนจริงแล้วอ่ะคือวิชามันชื่อน่ารักนะแต่ว่าเขาบอกเอ้ยอาจารย์พอไปเรียนคือเราเคยเขียนจำได้ว่าให้นักเรียนอ่ะเลือกได้วิชาแอนิเมชันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ทำแอนิเมชันมันเป็นการเรียนแล้วแบบมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าโอ้แบบคือเขาก็คงอาจจะอยากทำแอนิเมชันเป็นแต่สุดท้ายมันเป็นคนละอย่างกับที่เราคิดอะไรแบบนี้นะคะ มันก็น่าจะดีนะเหมือนกับช้อปปิ้งแล้วเด็กๆก็เขียนคอมเมนต์ไปเลยวิชานี้มันดีไม่ดียังไงนะก็วิชาไหนไม่ดีก็ปิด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 อะไรเงี้ยแต่เมื่อมาถึงตอนนั้นนะคะเดียนก็จะมีความเสี่ยงว่า <laughs> อยู่ต่อเลยได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะก็แต่นั่นก็แปลว่าอาจารย์ก็จะปรับตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งก็จะสนับสนุนแต่ทุกท่านเชื่อเถอะว่า คิดนะคิดนะในใจปีหน้าสึนามิการศึกษาก็น่าจะมาแน่นะคะคือถ้าสถานการณ์ยังทรงๆแบบนี้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาเตรียมตัวอย่างไรแต่ว่าขอบคุณมากเลยสัปดาห์ที่ผ่านมาไปฟังดร.วิรไทสันติประภพนะอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเก่งมากท่านบอกเลยชัวร์ชัวร์ชัวร์ถ้าจะ digital disrupt นะมหาวิทยาลัยจะ disrupt ทำยังไง1 2 3 4อันนี้ก็ฝากเผื่อใครเป็นแฟนคลับท่านหูแบบเก่งจริงๆเราเลยรู้เลยว่าเฮ้ย นี่แหละคนที่แบบโอเค number one ปังมากท่านเป็นยังไงแล้วมีแต่คนเมาส์ว่าแบบท่านเป็นคนธรรมดามากคือหมายความว่ามหาวิทยาลัยเวลาเชิญมาก็เป็นแขกผู้ใหญ่เนาะก็อยากจะแบบอ้าวจะต้องรับยังไงท่านจะมากี่โมงท่านวิรไทบอกอ๋อเช่ารถขับเองมาเองเจอกันนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวเคยเจอมาครั้งสองครั้งแล้วค่ะครั้งแรกได้คุยกันรู้สึกโอ้โหแบบท่าน ธรรมดามากเหมือนติดดินอะไรเงี้ยแต่ว่าโปรไฟล์ท่านนี่คือแบบท่านเก่งมากคือเป็นนักเรียนทุนแต่เด็กแล้วก็รู้สึกจะเรียนที่ฮาร์วาร์ดนะแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นด้านเศรษฐศาสตร์แหละเพราะไม่งั้นจะเป็นผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยจบเศรษฐศาสตร์เนาะแล้วก็จบเร็วด้วยจบด็อกเตอร์เนี่ยเร็วด้วย PhD นะคะก็ บอกว่าชื่นชมไปไกลกันเพราะว่าวิธีการคุยของท่านน่ะคือท่านมาสองครั้งเจอกันเนี่ยท่านก็จะคุยแบบ คือเสียงท่านไม่ได้แบบฮู้ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ยนะเสียงท่านก็คือแบบเหมือนคนเป็นคนเรียบร้อยอะแต่มันสะกดอยู่แล้วทั้งห้องส่งเลยสัปดาห์ที่ผ่านมาไปอบรมเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าชอบอาจารย์วีรไทยที่สุด ที่สุดของแจ้นะคะก็ฝากชื่นชมท่านตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวดูกันค่ะว่าอนาคตนะคะหลักสูตรมินิของเราจะเป็นอย่างไรนะสำหรับวันนี้ก็ เมาเรื่องการศึกษาซะเยอะนะแต่ว่าก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะได้เปลี่ยน feel บ้างนะสำหรับวันนี้ก็คิดถึงทุกท่านนะจ๊ะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีจ้า